Good afternoon สวัสดีตอนบ่ายค่ะนักเรียน เมื่อเช้าครูเก๋เฉลยผิดช่อง ขอโทษ I'm so sorry ขอโทษจริงๆเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะ ตามการออกเสียงที่ครูเก๋เคยสอน A แอ P P แอ P แอ P app and and แปลว่าและ app app and ag ag ก็คือ A แอ G เกแอเกแอเก ag แอเพแอเพ app แอเกแอเก ag app and ag ค่ะ ออกเสียง app อันนี้ก็ ag นะคะ อันนี้คือรูปป้ายชื่อ ติดป้ายชื่อนะคะ ติดแท็กนะคะ มันต้องคู่กันแบบนี้ แท็กต้องมาไว้ตรงนี้คำว่าแท็กก็คือเทแอเกแท็กโอ้เมื่อเช้าครูเกตตลกมากเลยไปไว้ตรงนี้ หาว่าคู่กันอย่างนี้ตลกมากเลยแบบนี้ค่ะ อ้าว ต่อไปคำที่สอง M A P map map แผนที่อ๋อก็ต้องวาดรูปแผนที่ลงไป มันต้องคู่กันค่ะนักเรียน มันคู่กันแบบนี้ครูเก็บผิด อันนี้รูปหมวก รูปหมวกว่าไงคะ cap นี่ cap เคแอเพ cap เคแอเพ cap ต่อไปอีกแค่ 3 คำนะคะ อันนี้ก็คือมันจะมีสำนวนค่ะนักเรียนคำว่า take a nap take a nap ก็คือการนอนกลางวัน take a nap การนอนกลางวันนะคะ การนอนแบบระยะเวลาสั้นๆ งีบหลับไปเนี่ยค่ะ เนี่ยเขานอนแล้วเขาก็ตื่นมาเนี่ยค่ะ nap n a p nap n a p nap นี่ค่ะ ต่อไปรูปกระเป๋านะคะ รูปกระเป๋า bag กระเป๋าก็คือ bag กระเป๋าก็คือ B A G bag กระเป๋า นี่มันจะคู่กันแบบนี้ คู่กันแบบนี้เลย ต่อไปรูปสุดท้ายเสา รูปธง flag flag แปลว่าธง อ้าว อันนี้ไม่ใช่ธงชาติไทยนะจ๊ะ มันเป็นเสียงควบกล้ำเหมือนภาษาไทย แต่ว่าอันนี้ยังไม่ได้สอน สอนอ่านแต่ออกเสียงเพียวๆ ที่ไม่มีควบกล้ำ f l f l ก็เป็น fl แอเก flag ธง tag ป้ายชื่อ map พื้นที่แผนที่ cap หมวก หมวกแก๊ปอะค่ะลูกที่มันจะเป็นทรงมีปีกข้างหน้าหน่อยนึงนะคะ หมวกแก๊ป nap การนอนหลับไประยะเวลาสั้นๆนะคะลูก bag กระเป๋า flag ธง โอเค คราวนี้ถูกต้องแล้วนะคะ ขอแก้ตัวหน่อย แล้วครั้งหน้า อย่าลืมเตรียมหนังสือกับแบบฝึกหัดนะคะ เราจะเริ่มเรียนกันในหนังสือและแบบฝึกหัดแล้วนะคะ โอเค see you again next time เจอกันครั้งหน้าค่ะ Goodbye.